สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพมานาน เพราะว่ามีภารกิจยุ่งยากยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดเลยนะจ๊ะเหนื่อยมากจนหัวฟูเลยดูสิวันนี้ ค่ะวันนี้ก็จะมาบอกนะหลังจากที่หายไปนานว่ามิวเปิดร้านใน Instagram แล้วค่ะร่วมกับเพื่อนอีกสองคนนะคะก็คือฝ้ายกับเบลค่ะก็ร่วมกันเปิดร้านเนาะก็ขายของพวกสโลแกนของร้านเรา ขายทุกสิ่งที่นึกได้และอยากขายนะจ๊ะ ก็ยังไงก็เข้ามาดูกันได้ใน Instagram สามารถต่อได้แล้วแต่อารมณ์ของแม่ค้าจ้า ต่อกันมาเลยสุดๆลดแลกแจกแถม แต่ส่วนใหญ่แม่ค้าจะอารมณ์ดีนะ เพราะว่าช้อปปิ้งทุกวันเงี้ย <laughs> โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามใน Instagram ได้นะนะคะ กับร้าน Carina Shop C A R I N A A S H O P นะคะ Carina Shop ค่ะว่าหน้ามี A สองตัวนะ ชื่อร้านก็แปลว่าน่ารักนะคะ เป็นภาษาอิตาเลียนนะจ๊ะ ก็ตั้งใจที่จะเปิดร้านนี้จริงๆ อยากจะทำบ้างอะไรบ้าง เห็นคนอื่นเขาทำกันนะคะ ก็ไม่ได้ขายก็เอากำไรอะไรเยอะแยะนะคะ ก็มีค่าส่งนิดหน่อย เปิดเพราะว่าอยากทำแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาอยู่กับพวกกองเครื่องประดับทั้งหลายทั้งแหล่ที่เอามาขายนะ อันนี้มิวก็ใส่อยู่ ก็มีถุงน่องด้วย คือทุกอย่างที่ขายเนี่ย คือมือมิวใส่เอง ถุงน่องก็ขามิวใส่เอง แต่ว่าไม่ใช่เอาของมิวมาขายนะ มันมีอีกอ่ะ คือเอามาเผื่อขายด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็มี อันนี้ก็แพ็คมาเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็เป็นกำไลลายสวยๆเลยคือว่า คือว่าโกมิวอ่ะ เคยเปิดร้านขายเครื่องประดับใช่ไหม แล้วก็คือเลิกขายไปแล้วอ่ะ คือของก็ยังมีอยู่ มิวก็เลยขอเอามาลงขายใน Instagram ในร้านของ Carina Shop ด้วยนะคะ ก็อย่างอันนี้ อันนี้ก็สวยนะ เห็นไหม สองร้อยห้าสิบ ไปเดินหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย อันนี้ของจริงเลย เพราะว่าขายต่ำกว่าทุน เพราะว่าอยากขายอยากมีกิจกรรมทำบ้างอะไรบ้าง จะได้ดูเป็นคนมีสาระ เข้าใจปะ เพราะว่าวันๆนี้ก็ดูไม่ค่อยมีสาระอะไร นี่เห็นไหม อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นี่คือส่งฟรีนะ คือโอนมาโอนมาเลย สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีอะไรฟรีถึงบ้าน นี่เห็นปะ สุดยอดยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับ Carina Shop นะคะ C A R I N A A S H O P Carina Shop เข้าไปติดตามกันได้ใน Instagram นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ